สวัสดีครับ It's
เพิ่งถึงนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋ว
see what time it is.
เดี๋ยวรีวม
มามากินบ่ข้าวกี้แม่ช่วย
อันนี้คู่นึงบอก มีข้าวเหนียวหมูทอด มีขายของ สวัสดีตอนเช้านะคะ ขับรถมาจากบ้านซอย 5 ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6:10 นาทีแล้วค่ะ โอ้ มาช้า วันนี้ออกมาช้า ออกมาเลท ไม่รู้ว่าจะทันพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคน อุตส่าห์ว่าจะเอาบรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถตัวนี้ เมื่อกี้เราซื้อตั๋วมา เบนนี่ give me the ticket คนละ 40 บาทขึ้นลงไปกลับ หวังว่าจะเจอหมอกนะคะ เดี๋ยวเราต้องนั่งรถกระบะขึ้นไปนะคะ ใช้เวลาน่าจะประมาณ 2 กิโล
แล้วโบนัสโบนัสกันเนาะ
2 กิโลใช่ไหมคะ ขึ้นไปบนเขา 2 กิโล แต่เราต้องรอคนเต็มก่อน <laughs> ช้าไปใหญ่เลย แล้วนี่เราถึงภูทอกแล้วภูทอกภูทอกฮอดแล้วภูทอก เชียงคาน ขับรถมาขึ้นรถมาคนรถกระบะมาแป๊บเดียว
Breakfast. My breakfast.
เบนนี่ breakfast ไอ้ก่อนเราจะกลับบ้านเดี๋ยวเราแวะ หาอะไรกินแต่ว่าเราได้หมูทอดกับข้าวเหนียว เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ อร่อยมากเลยชิมแล้วฮะ แต่บันนี้ไม่รู้จะกินอะไรตอนเช้า ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักนะคะ บ้านลำโขงเชียงคานนะคะ ซอย 5 นะคะ อันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ถ้าเกิดตอนกลางคืนเขาก็จะติดอัตโนมัติเลยนะคะ ตอนนี้บูอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ ขับรถมาจาก ขับมอเตอร์ไซค์เนาะ แว้นมาจากภูทอกเนาะ ก็แป๊บเดียวค่ะทุกคนค่ะ บูก็อยู่ชั้นบนของบ้านนะคะ มุมนี้นะคะจะเป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ชั้นบนนะคะ มุมนี้เนี่ยโบชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเย็นสบาย ช่วงหน้าร้อนนี่คือมานั่งตรงนี้นี่คือลมพัดนะคะ มุมนี้นะคะก็ เหมาะที่จะทานพวกกาแฟนะคะ นั่งชิลๆตอนเย็นกับเพื่อนจิบชา นั่งเมาท์มอย เล่นเกมมุมนี้ได้นะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูในแต่ละห้องเนาะ นี่ก็จะเป็นมุมระเบียงด้านหน้านะคะ กลางวันตรงนี้จะค่อนข้างร้อนนะคะ ก็แนะนำไปนั่งเล่นที่ด้านหลังดีกว่านะคะ แต่ว่าช่วงเย็นๆนะคะ มุมนี้เนี่ยสามารถที่จะ นั่ง ชมแบบว่านกบินผ่านไปผ่านมา แล้วก็จะมีพระอาทิตย์ตกด้วยค่ะทุกคน มุมตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมานั่งจิบกาแฟตอนเช้า ตอนเช้าก็น่านั่งชิลๆอยู่นะคะ อันนี้จะเป็น master เลยนะคะ ก็คือจะเป็นห้องใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นเตียง 6 ฟุตเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นห้องกลาง ทุกห้องก็จะมีแอร์นะคะ จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ลิ้นชัก ส่วนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กค่ะ นะคะ ก็จะเป็นเตียง 3.5 นะคะ เป็น นอนเดี่ยวไปเลยนะคะ ก็ห้องนอนของเราแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ดังนั้นห้องก็จะมีความแบบ อากาศถ่ายเทนะคะ ไม่ทึบนะคะ ตรงนี้ก็คือนอนหลับสบายแน่นอนค่ะ ที่นั่งที่แบบว่าทำให้เราแบบ ปล่อยตัว <laughs> นะคะ เพราะว่าจะค่อนข้างนุ่มค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่มุมโปรดของโบนะคะ ก็คือมุมทำงานนั่นเองนะคะ ทุกคนถ้าเกิดคุณทำงานออนไลน์นะคะ หรือว่าแบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศทำงานนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวเชียงคานอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่ายังมีงานก็หิ้วคอมพิวเตอร์นะคะ มาทำงานได้นะคะ อย่างโบก็เหมือนกันนะคะ โบก็ชอบทำงานแบบ ทำคอนเทนต์นะคะ แล้วโบก็รับแบบออกแบบอะไรเงี้ยนะคะ โบก็เลยเข้าใจนะคะ ก็เลยมีมุมทำงานให้ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะทุกคนนะคะก็ได้เวลาช่วงเย็นๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ถนนคนเดินนะคะ แล้วเราก็จะเดินแบบว่าลัดเลาะนะคะ ตรงชายริมโขงนะคะ ชิลๆตรงนั้นนะคะ โขงค่ะประมาณ 30 เมตรค่ะทุกคน ไปกันเลยค่ะ Is this your food?
Okay.
Just sauce? No, no chili. No chili.
I'm asking what it is.
อันนี้มันมีอัน
It's peanut.
Peanut?
With yeah, peanut.
Okay. Okay.
อันนี้ก็จะเป็นเชื่อมน้ำตาล
ใส่มะขามเปียกค่ะ
Sugar and tamarind powder.
Okay.
So yeah, you eat with this.
ค่ะ และที่ครับโอ้ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 ไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป และตอน นี่รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย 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 ไม่เคย